สวัสดีนักเดินเรือทุกคนด้วยนะครับนะช่วงนี้ก็ยังอยู่กับเรือเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่รู้ทำอะไร ตามหัวข้อคลิปวันนี้เลยนะ ผมจะมาแนะนำวิธีเทรดเรือยังไงเนี่ยให้มันเร็ว เทรดยังไงให้ใช้เวลาต่อรอบเนี่ยน้อยที่สุดสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลามาเทรดจะได้ย่นเวลาหน่อยหนึ่งมาเริ่มกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา โดยการเทรดนั้นน่ะจะมีหลักๆอยู่ 2 ปัจจัย ที่เราจะเทรดช้าหรือเทรดเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับ 2 ปัจจัยนี้ ปัจจัยอันแรกเลย คือน้ำหนักเรือ ยิ่งน้ำหนักเรือเรามากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งเทรดได้มากขึ้นเท่านั้น หรือก็คือยิ่งเราน้ำหนักเยอะเราก็สามารถแบกของไปได้เยอะ แล้วเราก็จะลดเวลาในการไปกลับได้หลายรอบ อีกปัจจัยหนึ่งคือความเร็ว ยิ่งความเร็วเรือเรามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งไปกลับได้เร็วขึ้นเท่านั้น นี่แหละคือ2ปัจจัยในการเทรดเรือ น้ำหนักเป็นปัจจัยหลักมากกว่าความเร็วนะตอนนี้ผมลองมาหลายรูปแบบแล้ว โดยวันนี้ผมจะมาโฟกัสเรื่องน้ำหนักเรือเป็นปัจจัยหลักนะ ส่วนความเร็วเนี่ย เอาไว้ไปทำคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไป โดยน้ำหนักเรือจะได้จากประดับ2อันนะ คือปืนใหญ่กับอันนี้ นี่จะเป็น2อันนี้ที่ให้น้ำหนักมา ถ้าสมมุติให้เราทำคาแรกลำแรกแนะนำให้ทำ2อันนี้ก่อน เพื่อน้ำหนัก ส่วนไอ้2อันเนี่ยมันได้ความเร็วกับความเร่ง มันยังไม่จำเป็นสำหรับคนทำคาแรกลำแรก แนะนำให้ทำ2อันนี้ก่อน 2อันนี้ต้องบวก10เป็นอันดับแรกนะนี่สำหรับคนที่เป็นสายเทรดเหมือนผม พอเราตีบวกกับทำพวกอันนี้เสร็จหมดแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเทคนิคในการเทรดละ ว่าเราจะเทรดยังไงให้ไว โดยเทคนิคแรกนะคือการเชื่อมตัวละครนี่เราจำเป็นต้องเชื่อมตัวละครก่อน ผมเชื่อมไปละ ผมเชื่อมไป2ตัว โดยตัวคุโนะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ตัวเทรดหลักนะ เป็นแค่ตัวรองเฉยๆ ตัวหลักของผมเป็นตัวซอ ตามสูตรนั่นแหละ ตัวซอ เหตุผลทำไมเราต้องเชื่อมตัวละครนะ นี่จะแสดงให้ดู โดยปกติแล้วผมจะเทรดของ tier 5ให้หมดก่อนนะ เนี่ยของ tier 5พวกนี้เอาให้หมดก่อนเลย โดยอันดับแรกที่ผมจะเทรดจะเป็นของทะเลมืด วิธีดูยังไงว่าเป็นของทะเลมืดดูง่ายๆเลยว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นแลกได้3อัน ส่วนถ้าเป็นของทะเลธรรมดา มันจะแลกได้4เห็นไหม มันจะมีแค่ของในทะเลมืดอย่างเดียวที่แลกเป็น3อัน เพราะงั้นเราก็จะเอาของในทะเลมืดก่อนเป็นอันดับแรก แล้วพอเราเอาของในทะเลมืดเสร็จปุ๊บ ทีนี้เราก็มาดูเลยว่าของ tier 5ตรงเนี้ยมีอะไรบ้าง โดยเนี่ยคาแรกของผมอ่ะเป็นหัวม้าน้ำหนัก 20,000 เนาะ เพราะงั้นน่ะผมจะใส่ให้ทั้งหมด5อัน แต่ตอนเนี้ยเราใส่ของทะเลมืดไปแล้ว เราก็จะใส่ทั้งหมด4อัน เพราะงั้นเราก็นับไปเลย มี1 2 3 4 4 พอเป็น4ทอเรารู้แล้วว่ามันสุดตรงนี้ใช่ไหม ทีนี้คือเหตุผลทำไมเราต้องเชื่อมตัวละครเนี่ย เราก็จะสามารถเอาของอันที่5ไปได้ด้วย เป็นอันนี้ เป็นตำรานี่5 โดยการใส่ไปในตัวคุโนะเรา เป็นการบังน้ำหนัก พอเราใส่ปุ๊บ เราก็ย้ายตัวละครไปตัวเทรหลักเลย พอเราย้ายตัวหลักปุ๊บ เราก็มาดูใหม่รอบหนึ่งการพลาด นี่ เราใส่นี่ปุ๊บ เราก็จะมาเอานี้ต่อ เป็น หินสีม่วงๆอันนี้ เราก็ใส่ไปตัวเทรหลักเราอีกอันหนึ่ง ทีนี้เราก็ทำการใส่ของปกติได้เลย ใส่ลงไปในเรือเลย หมวกมีดหอก หมวกมีดหอก แบบนี้เขาเรียกว่าการบังน้ำหนัก อีกอันหนึ่งอะไรวะ อ๋อหอย เปลือกหอย หาตั้งนาน นี่เห็นไหมทีนี้เราก็จะเอาไปได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 รวมในตัวนี้เป็นอันที่6แล้วก็ในตัวคุณโน้ตเป็นอันที่7การทำแบบนี้มันทำให้ย่นระยะเวลาในการเทรดได้เยอะเลยเราจะได้ไม่ต้องกลับมาตรงนี้แล้วก็ออกไปเอาอันนี้กับอันนี้อีกรอบหนึ่งมันเสียเวลาการทำแบบนี้มันจะสามารถแลกทะเลมืดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็เอามาบั๊ก แล้วก็เอาของมาใส่ตรงนี้ได้แล้วก็มาแลกตรงนี้ต่อเลยก็จะลดเวลาเราได้เยอะเลย โอเคอย่างนี้ นี้เราก็ไปเทรดในทะเลมืดต่อแต่ละคนคงมีวิธีเทรดของตัวเองแหละแต่สูตรของผมคือผมจะเทรดของ tier 5ให้หมดก่อนแล้วค่อยไปแลกของอย่างอื่น โดยเทคนิคนี้เนี่ยสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนตามเทคนิคของแต่ละคนได้เลยนะไม่ต้องทำตามผมก็ได้อันนี้แค่มาแนะนำเฉยๆเพราะว่ามันใช้ได้กับทุกเรือสูตรเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นหัวม้าก็ได้หัวนกหัวสิงโตหัวเหยี่ยวก็ทำได้เหมือนกันหมดแหละเอาไปบิดเอาแล้วกันแต่ละสูตรมันปรับเปลี่ยนกันเรื่อยๆอยู่ละอันนี้แค่มาแนะนำเฉยๆใครจะเอาไปบัฟของ tier 4 tier 3 tier 2มันก็ได้เหมือนกันเพราะสูตรนี้มันไม่ได้ตายตัวอยู่แล้ว โอเคหลังจากที่เราทำการเทรดตรงนี้หมดละนี่เขตตรงนี้หมดละเรียบร้อยทะเลเรียบร้อยเราก็ทำการเอาของมาขายที่นี่ ที่เอเฟเรีย โดยสูตรนี้ถ้าจะเอามาขายเฉพาะท่าเรือที่มีคลังเก็บของนะอย่างท่าเรือเอเฟเรียเงี้ยมีคลังเก็บของหรืออิริยาแค่นี้เท่านั้น เราไม่สามารถเอามาขายที่ท่าเรือตรงนี้หรือตรงนี้ได้เพราะว่าน้ำหนักตัวเรามันล้นพอมันล้นปุ๊บมันย้ายของ กันไม่ได้ งั้นเราต้องเอาของมาขายที่นี่ที่เดียว แต่ถ้าใครบั๊กแค่ตัวรองอย่างเดียวก็ขายได้เหมือนกันโอเคเรามาถึงท่าเรือเอเฟเรียเรียบร้อย เฮ้ยชน ไป จอดตรงนี้ จะลงยังไงอะเนี่ย เราก็ทำการกิ้งไปเราไม่ใช่หลันเราก็ต้องกิ้งไปตามระบบตามระเบียบไปเพราะเราไม่ใช่หลันนะ นี่เราก็จะว่ายน้ำขึ้นไป โอเคเราถึงท่าเรือละเราถึง NPC ละเราก็ทำการเอาของใส่คลังก่อน ทีนี้เราก็เอาของในตัวเราใส่ลงไปในเรือ ทีนี้เราก็ขายตามปกติเลย โอเคเมื่อเราขายของหมดแล้วเราก็ทำการย้ายตัวละคร โอเค ย้ายเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาของในตัวน้องคุโนะเรา ใส่ในเรือพอใส่เสร็จปุ๊บตามเหมือนเดิมย้ายตัวละคร โอเคพอเราใส่เสร็จปุ๊บเราก็ทำการเทรดต่อเลย ตรงนี้ ไปลูกพ่อ ขณะนี้ผมก็แลกทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว โอเคเฮ้แน่นอนเมื่อเราแลกเสร็จเราก็เอามาขายเลยครับรออะไร ไม่เป็นไร มือก็เนาะเร็วเร็วไป สูตรเดิมก่อนที่เราจะเทรดต่อย้ายตัวละครเพื่อบัฟพอเราย้ายปุ๊บก่อนที่เราจะเทรดต่อเราต้องดูของที่5ก่อนว่าเหลือเท่าไหร่ โอเคเราเหลือ กล่อง มังกร ลาวา เหลือ3ชิ้นเองเหรอ กล่องมังกรลาวาไม่เหลือแล้วเนาะ พอเรารู้แล้วว่ามันมีแค่นี้ เราก็จะมาดูว่าเราอยากได้อะไรเพิ่ม นี่ผมจะมาแลกอันนี้เพิ่มคือ กล่องกับ หอก เราก็ทำการ เอาของแลกกล่องมาคือคุกกี้เนาะแล้วก็เอาใส่ไว้ในตัว คุโนะเหมือนเดิม แล้วก็ย้ายกลับ ต่อมาของเราก็คือเสื้อโค้ทอีกอันนึงเอาหอก มานี่ โดยครั้งนี้ผมจะไม่บักน้ำหนักใส่ตัวหลักนะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องกลับมาที่เกาะเอริยาอยู่แล้วจะบักใส่ตัวหลักทำแมวอะไร ไปเทกันต่อ โอเคตอนนี้เราก็แลกของ tier 5หมดแล้วต่อไปเราก็จะมาแลกอันนี้ ต่อ อะไรนี่ทำไมของออกอะไรอย่างนี้เนี่ยไม่เฟี้ยวง้อเลย โอเคผมขอพูดถึงกฎเหล็กของการเทรดเรือก่อนนะ ถ้าเวลาคุณเทรดเรือกฎเหล็กเลยถ้าคุณอยากให้มันเทรดเร็วอย่าให้น้ำหนักเรือเกิน limit เด็ดขาดไม่งั้นเรือมันจะช้าช้าแบบนี้เลยแต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่ถ้าเรือที่เราจะไปอ่ะมันกันใกล้ๆก็ได้อยู่ถ้าท่าเรือมันใกล้แค่นั้นก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเป็นไปได้อ่ะแนะนำว่าอย่าให้น้ำหนักเกินเด็ดขาดเพราะมันจะเพิ่มเวลาในการเดินเรือของเราอีก เอาถึงท่าเรือแล้วก็ขายกันต่อสิครับ ผิดทางไอ้หนู ไปนะ โอเคก่อนย้ายตัวละครเราขอทำการซื้อของก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ทำแผนที่ก่อนเดี๋ยวหมดเวลาเหลือกี่ทีเนี่ยเหลือ6 ชั่วโมงเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวลืม เดี๋ยวจะลืมเอาทีนี้เราก็ทำการเอาของใส่ตัวหลักแล้วก็ย้ายตัวละครเลย ถ้าไม่ทำอย่างนี้นะ เดี๋ยวตอนไปแลกอีกอันนึงอ่ะน้ำหนักมันจะล้น โอเคคุณโนะมาแล้ว ย้ายของในคุณโนะใส่ในเรือ อันไหนวะให้เอามาเนี่ยอ๋อนี่ไง ไปต่อทีนี้เราก็จะกลายเป็นเต่าตามสูตรนะ กระดึบ กระดึบไป อุ้ยเอา ขึ้นเรือ เอา ลูกไปคานอย่างนั้นล่ะจะเลือนล่ะ ไปแลกกันนี้ต่อแล้วกลับอิริยากัน นี่เรากลับมาอิริยาละเราก็ใช้ตามสูตรเดียวกับตอนอยู่เอฟิเลีย จอดใกล้ๆ ใกล้ๆท่าเรือ แล้วเราก็กิ้งไป กิ้งกิ้งกิ้งไป แล้วใหญ่อะทีนี้เราก็เอาของเก็บ โอเคพอเราแลกของ tier 5หมดแล้วอ่ะหลังจากเนี้ย เราอยากจะแลกอะไรก็แลกได้เลยตามสะดวกเลย ของผมจะดูก่อนเลยว่าของข้างหน้าเกาะเนี่ยมีอะไรบ้างที่มันแบบได้เยอะๆอย่างนี้อย่างนี้เลย1:3ทั้งหลายเนี่ยโอ้โห4ชิ้น มันออกได้ hardcore อย่างนี้เนี่ยมันก็เอา4ชิ้นเลยได้เปล่าวะน้ำหนักถึงไหมเนี่ยของหน้าเกาะอิริยาเนี่ยที่ bug น้ำหนักไม่ได้เราบอกไว้ก่อนเพราะมันอยู่แค่ตรงนี้ <laughs> จะ bug ยังไงเรา โอเคเดี๋ยวไปแลกก่อนเดี๋ยวแลกให้เสร็จก่อน โอเคตอนนี้ผมแลกเอานี้หมดละจุดต่อไปก็สามารถน้ำหนักได้นะคือจุดนี้จุดตรงนี้ โดยจุดฝั่งนี้ผมแนะนำว่าให้มาเป็นที่สุดท้ายนะ โดยตอนนี้แต้มผมเหลืออยู่ 201,000 คือ มาตรงนี้ก็หมดละเป็นจุดที่สามารถบักน้ำหนักได้เป็นบัคขากลับนะบัคขามาไม่ได้แต่บัคขากลับได้ บัคยังไงเดี๋ยวผมมาสาธิตให้ดูสิ่งผมต้องการมีคือนี่สามอันนี้ มังกร ใส่ลุงหอย มังกรใส่ลุงหอย มีพอไหมเนี่ยไอ้ใจแมงมุมเนี่ย มันคืออะไรตะข่าย เลือด อะไรอีกว่าลืมโอเคพอได้อย่างนี้ปุ๊บ เราใช้ไปทั้งหมดตรงนี้ในสามอันเนี่ยประมาณ 180,000ผมจะเหลือเศษอีก 30,000 เนาะ งั้นก็เอานกแล้วก็เอานาฬิกาทรายไปอีกสักอันหนึ่ง เราไม่สามารถบักขาไปได้เพราะมันไม่มีท่าเรือที่เป็นคลังเก็บของเนาะพวกตรงเนี้ยมันเป็นท่าเรือธรรมดาไม่มีคลังเก็บของนี่ท่าเรือมี2จุดตรงนี้กับตรงนี้ โอเคเราแลกอันนี้ปุ๊บเราก็ไปข้างบนต่อเลย ยอมให้น้ำหนักมันล้นไปเลยก็ได้ตรงเนี้ยเพราะยังไงเราก็ต้องไปบักน้ำหนักตรงนี้อยู่แล้วจะได้ไปทีเดียวดีกว่าไปอันนี้ปุ๊บมาตรงนี้แล้วมานี่แล้วก็กลับมานี่มันเสียเวลามันต้องไปกลับหลายรอบมันก็มานี่ไปนี่แล้วกลับทีเดียวเลยโอเคเราก็แลกไว้เรียบร้อยแล้วเราก็มาท่าเรือตรงนี้ต่อเลย เราก็จะมาทำการบักน้ำหนักกัน ชึบชึบ ยัดลงไป ชึบชึบ เปลี่ยนตัวชึบ เปลี่ยนตัวปุ๊บตามสูตรเหมือนเดิมบักลงไป อีก5 วิปะโถ ไอ เรียกเรือแล้วก็กิ้งไปเหมือนเดิม โอ้ยบอกเลย นี่เราก็ไปเทรดกันต่อ โอเคขณะนี้ผมก็แลกเสร็จเรียบร้อยแล้วแต้มไม่เหลือแล้วเนี่ย เอ๊ะ มึงยังแอบเหลืออีก12,000อีกเหรอ เอ้า ทำไมไม่แลกมาให้หมดล่ะลูกปะโถ โอเคเราก็กลับเกาะกันเลยดีกว่านะ โอเคตอนนี้ผมแลกเสร็จหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้แต้มผมเหลืออยู่ 2,000 ละแลกต่อมาละก็คือตอนนี้ผมแลกคือผมเทรด1รอบเนี่ยเสร็จเรียบร้อยละโดยผมใช้เวลาไปเท่าไหร่เหรอ นี่เลยดูได้ตรงนี้ เหลือ2ชั่วโมง20ผมใช้เวลาไปทั้งหมด1ชั่วโมง40นาที ถือว่าเป็นเวลาที่ไม่ได้แย่นะ เอาจริงๆมันน่าจะอยู่มาชั่วโมงครึ่งแหละ ถ้าต้นคลิปไม่มัวพูดผิดพูดถูกแล้วถ่ายหลายรอบโอ้โห กว่าจะพูดออกมาได้แต่ละคำ หรือกินเวลาไปหน่อย เอาจริงๆสถิติที่ผมเคยทำได้เร็วสุดอะคือชั่วโมง20นาทีนะ คือมันความเร็วมันขึ้นอยู่กับของที่ออกด้วยถ้าของอะออกเป็นของในทะเลมืดอย่างเดียวเลยอะแบบ ของ tier 5เป็นในทะเลมืดเนี่ยไอของ tier 5พวกเนี้ย เป็นในทะเลมืดเนี่ย 4-5 ชิ้นนะเวลาเฉลี่ยจะอยู่ประมาณชั่วโมง10ถึงชั่วโมง20แต่ถ้าของมันออกแค่อย่าง2อย่างเนี่ยมันจะเฉลี่ยอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมง40มานี้แหละมาสรุปเลยดีกว่า วิธีนี้สามารถเอาไปใช้ได้กับเรือทุกประเภทนะไม่ว่าจะเป็นเรือการค้าเรือสำเภาหรือเรืออะไรก็ตามนะสามารถปรับเปลี่ยนเอาไปใช้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรือหัวอะไรก็ตาม สามารถเอาวิธีนี้ไปปรับเปลี่ยนตามเรือของแต่ละคนได้เลยนะ งั้นไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบายจ้า